เอาละครับคงต้องขยับมาที่หุ้นในกลุ่ม โรงไฟฟ้าครับนิดนึงนะครับคุณปิงมิได้
ครับ
cover หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าทุกตัวโดยตรง นะครับแต่ว่าจะคุยให้ฟัง นะจากบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ หุ้นโรงไฟฟ้า นะของทางหยวนต้าโดยรวมนะครับ นะทางหยวนต้าให้น้ำหนักยังไงสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าครับคุณปิงครับ
ครับก็ตอนนี้ทางโบรกเราเนี่ยก็ยังเป็นน้ำหนักเท่ากับตลาด นะครับ
นะ ทำไมถึงให้เท่าตลาดครับนะเพราะว่ามีทั้งปัจจัยกดดันนะแล้วก็มีปัจจัยผ่อนคลายจากการที่บอนด์ยิลด์มันเริ่ม
อืม
ตึงๆแล้วก็เริ่มมีย่อบ้างเนี่ยนะครับชั่งน้ำหนักยังไงถึงให้น้ำหนักเท่าตลาดสำหรับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านี้ครับคุณปิงครับ
ครับก็จริงๆแล้ว bond yield เนี่ยเพิ่งจะมาลงนะครับแต่ว่าช่วงก่อนอันเนี้ย bond yield ปรับตัวขึ้นมาตลอดนะครับซึ่งไม่ดีต่อกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็กลุ่มเนี้ยก็มีประเด็นเรื่องของนโยบาย
ครับ
แทรกแซงค่าไฟเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
พอเปรียบเทียบเนี่ยก็เลยมองว่าเป็นน้ำหนักเท่ากับตลาดนะถึงแม้ว่าตัวโดย nature ของธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะ defensive นะ แต่ว่าด้วยเจอแบบเหตุการณ์2อันนี้เข้าไปเนี่ยเราก็เลยมองว่าเป็นเท่ากับตลาดดีกว่านะครับ
ครับน้ำหนักเท่ากับตลาดแต่ถ้าถามว่าแล้วหุ้นเด่นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมีไหมนะหยวนต้าเลือกโรงไหนครับเนี่ย
ครับจริงๆถ้าเกิดเป็นหุ้นที่ผมทำเองไฟฟ้าเนี่ยก็จริงๆแล้วผมยังชอบตัว GPSC เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คราวก่อนที่มาคุยเนี่ยแล้วก็เป็นหุ้นที่เราแนะนำนะแต่ว่า performance ไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> ก็คือปรับตัวลงตลอดเลยนะครับก็ เหตุผลเนี่ยก็คือ2เรื่องหลักแหละเรื่อง bond yield ที่ ขึ้นนะครับก็อันนี้ขึ้นมากกว่าที่เราเคยมองเอาไว้ก่อนหน้า นะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องมาตรการลดค่าไฟ นะครับที่มีความรุนแรงเยอะกว่าคาดนะครับถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยรอบก่อนที่เรามาพูดคุยกันเนี่ยทาง GPSC เนี่ยผมมีแนะนำเอาไว้นะครับแต่ก็บอกว่าภาครัฐเนี่ยน่าจะปรับลดค่าไฟแหละนะครับแต่นั้นเราคิดว่า ไม่น่าจะต่ำกว่า 4.10 บาท นะครับแต่ออกมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเป็น
อืม
3.99 เลยนะครับแล้วบอนด์ยิลด์ก็ขึ้นเยอะกว่าที่คาดอีกนะครับราคาหุ้นก็เลยมีการปรับตัวลดลงมานะครับแต่ว่าในเชิงของพื้นฐานเนี่ยผมว่า
ครับ
ราคาตรงนี้มันก็อยู่ต่ำมากๆแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็น earning season งบ quarter 3เนี่ยได้รับผลกระทบจากมาตรการลดค่าไฟเนี่ย1เดือนนะครับก็คือแค่1เดือนนะครับก็เลยมองว่างบ Q3 เนี่ยยัง สามารถเติบโตได้ Q on Q แล้วก็ year on year นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอยู่เนี่ยผมก็ถ้าใครมีอยู่นะครับก็แนะนำถือไปก่อน ครับ
ครับคุณปิงยังแนะนำซื้อยังชอบอยู่นะครับใครติดอยู่แนะนำถือก่อนคนยังไม่มีเนี่ยนะเป็นจังหวะในการเข้าทยอยเก็บสะสมได้แล้วหรือยังสำหรับ GPSC ตัวนี้ครับคุณปิง
ครับ ก็ผมว่าถ้าเกิดรับความเสี่ยงเรื่อง bond yield แล้วก็เรื่องนโยบายพลังงานซึ่ง2อันเนี้ยผมว่า คือจะให้มาฟันเป๊ะๆเนี่ยผมว่ามันอาจจะตอบยากนิดนึงนะเพราะว่าเรื่อง bond yield เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยมหภาค นะครับเรื่องนโยบายพลังงานเนี่ยมันก็คือถ้าระยะสั้นจากนี้ไปถึงช่วงปลายปีเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีเพิ่มละนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยต้องมาดูอีกทีนึงนะครับแต่เกิดรับความเสี่ยง2เรื่องนี้ได้นะผมว่าก็มองว่า หุ้นน่าจะ rebound นะถ้าในความคิดผมเพราะว่างบ Q3 เนี่ยก็ยังเติบโตได้ Q on Q year on year นะครับแล้วถ้าเกิดดูภาพกำไรรายปีเนี่ย ปีนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าโตกว่าปีก่อนเพราะว่างบแค่ครึ่งปีเนี่ยก็สูงกว่าปีที่แล้วละนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยก็ยังมองว่ากำไรยังเห็นการเติบโตจากปีนี้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาคงคือโดยส่วนตัวผมคิดว่าเขาคงไม่สามารถไป ลดค่าไฟให้มันอยู่ระดับต่ำมากๆต่อไปได้เพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนอกจากโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ยังมี EGAT ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าสุดท้ายแล้ว ผมคิดว่าเขาต้องทยอยให้ค่าไฟเนี่ยสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงนะครับ
ครับหลักทรัพย์ยนต้าแนะนำซื้อไม่ซื้อ
ครับ
GPSC ครับคุณปิงครับ
ครับตัวนี้เรายังแนะนำซื้ออยู่นะครับแต่ว่าราคาเหมาะสมเนี่ยมีการขยับลงจากรอบก่อนที่มาคุยกันตอนต้นเดือน9นะตอนนั้นราคาเหมาะสมอยู่ที่75นะครับตอนนี้ผมมีการปรับลงมาเหลือ64บาทนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเราเห็นการแทรกแซงของภาครัฐเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงนะครับก็เลยมีการปรับ valuation ให้สะท้อนความเสี่ยงตรงนี้เข้ามานะครับราคาเหมาะสมใหม่เนี่ยก็เลยอยู่ที่64บาทครับ
อ๋อแนะนำซื้อเหมือนเดิมไหมยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมแต่ดาวเกรดราคาเป้าหมายลงมาจากเดิม75ลงมาเหลือ64บาท เพราะกังวลเรื่องการถูกคุณขอมา
ใช่ครับ อืม
<laughs> นโยบายภาครัฐนะครับเป็นหลักเลยนะแนะนำซื้อ
อืม
GPSC เหมือนเดิมแต่ดาวเกรดราคาเป้าหมายลงมาจาก75บาทลงมาเหลือ64บาทยังคงแนะนำซื้อนะครับ นี่คือโปร 10 เดือน 10 ครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะลงทุนในการสร้างความรู้เรื่องหุ้นเรื่องการลงทุนให้กับตัวเองนะครับนี่คือโปร 10 เดือน 10 เลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์เพียง 1 หลักสูตรจาก Money Plus ออนไลน์ของเรา 14 หลักสูตรในราคาพิเศษครับ ต่อที่ 1 ราคาพิเศษต่อที่ 2 ได้รับส่วนลดเพิ่ม 10% และได้รับหนังสือ นะครับ The Wyckoff ฉบับภาษาไทยมูลค่า 1,690 บาท เป็นต่อที่ 3 ต่อที่ 4 ก็คือของที่ระลึกเป็นพิเศษจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน QR Code หน้าจอนะครับ สแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวคือง่ายสุดสแกน QR Code คุยกับแอดมินได้เลยง่ายสุดนะครับ